ฝากยิงแป๊บซื้อไม่ค่ะพี่น้องครับ
ยิงแพ้ตึงมาให้
โอ้ เธอเอาไปเถอะยิงไหม
ทำไมมันคัดลาดแบบนั้นล่ะเธออู้
โอ ย
อู้บอกตรงเตงอู้บอกตรงเตงอู้
โอ้บักตรงเตงเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นพวงไข่มึงเนี้เนาะค่ะสิเริ่มมมรึดค่ะมมรึดค่ะ เยังเธอนี่
เธอต้มไม่สุก
โอ้ไม่สุกได้ไงเธอ อย่ามา
เธอต้มบะสุกคักๆมันบรรลุออกมา
โอ้โห อันนี้ฉันลองเอามาแล้วฉันต้มเลยใส่เกลืออย่างดีค่ะ
โอ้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 
เลือดเหนียว
เห็ดองตรงพี่น้องจ๋า มาเด้อจ๋าแซ่บๆน้ำกัน หวานแห้ง
หมดแห้งค่ะ
โอ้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 
โอ้ย
ฉันได้ไข่มันด้วยแหละ ใหญ่มาก
พวงไทยหมดเลยมมเลือดเด้อ
แม่ มาจากพี่น้องจ๋าแซ่บๆน้ำกันโอ้โหใหญ่ๆเลย
ฉันลงไปเลย อืมเธอ
อืม
เป็นแซ่บเนี่ย
โอ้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 
ก็ที่ว่าเจ้าของยังเธอที่ว่า
เออว่ะขอโทษนะคะทุกคน
อืม
มากินหอยด้วยกันนะคะ มันรุ่นจ้ะพี่น้องมันรุ่นอีหลีเด้เพราะว่า
กินหอยบำรุงหอยค่ะ
มันมันจิ้มออกยากจ้ะ อืม สวัสดี
สวัสดีครับพี่น้องค่ะเฮ้
มาค่ะพี่น้องค่ะมือนี้สิพาพี่พาน้องมากินหอยปังค่ะ
เลิศค่ะ มาได้จ้าพี่น้องจ้าหอยกินหอยเฮ้พี่น้องขา
หอยกินหอยค่ะ
พี่น้องขา
อ๋อหัวเนี่ยนั่นหญิง
เอา
เป็นผู้หญิงนะเธอจะมา
เลิศเนาะ
บ่ได้เด้ เธอสิมาสลีสลิงบ่ได้เด้เธอ
ก็ แล้วก็ขอสดิสซี่มานิดนึงก่อน เคียวยืนหนึ่งค่ะ
มาเคี่ยวอีก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดเลือดนะคะพี่น้องค่ะ
โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาเลยพี่น้องจ๋ามาเสียน้ำกันแล้วโอ้ ตายแล้ว
ทำไมมันไม่ออกอ่ะ
พี่น้องขามาพี่น้องขา อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแท้ๆค่ะ มาจ้า
อื ม
อื
อืม
ม
เย้ง ถ้าไปเอากระดาษทิชชู่มาบอก
เลิกเลิก บอหญิง
คุณมีงานนี่ คุณจะเตรียมของ
อื
อุ๊ยอุ๊ย
ม อืม
น้ำอีหยังวะ น้ำอีหยังละมาเหีย
เลือกหอยเลยนะ เลิก อืม บริกแล้ว อ๋อฉันเบื่อฮะ อืมอืม
กัดให้หน่อยค่ะ
อืม
เออ
บีบฮะ
โอเคค่ะ
อืม เหยง
โอ้โห
เออ อืม ฝากยิงแพบซื้อไม่ค่ะพี่น้องครับ
ยิงแพ้ตึงมาให้
โอ้ เธอเอาไปเถอะ ยิงไหม
ทำไมมันคัดลาดแบบนั้นล่ะเธอ
โอ้โห
อู้อู้ อู้บอกตรงเตงอู้บอกตรงเตงอู้
โอ้บักตรงเตงเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นพ่วงไข่มึงเนี้เนาะค่ะสิรึมมมรึดค่ะมุมรึดค่ะ เย้งเธอนี่ อ๋อ อืม ฉันหมาน
จักผ้าบอกเหนียงเว้ย
มาแล้วจ้าพี่น้องจ๋าเฮ้เฮ้ อืมแบบ
อืม
อืม
เอ้า
อืมครับ
เมื่อกี้เธอจิ้ม ฉันเธอได้กินปะ
ไม่ไรฮะ
วันนี้หญิงสวยไหมคะ เอ้าเธอคือเลียนแบบฉัน
อืมฮะ เปียกผมบ่
อืม
อืมฉันเลิศแต่ไหนเนาะ
อุ้ยหญิงเธอเอาออกไงอ่ะ
เลิศ หอยเลิศมากค่ะ
ไม่ออกเลย
วาสนาตัวเดียวป่ะคะ
ค่ะ
หญิงกินหญิง
อื
อืม
ม อย่างวะ เดี๋ยว ขอก่อน
อืมฮะ
บริหาร
อืม
กินเบิ้งมันสิบ่ได้อีหลีป่ะ
แซ่บค่ะ ไม่ต้องจมฉันหรอกเนาะ อืม
คือบ่ออกว่ะ โอ้บ่ออกเนาะ
อืม หวานแล้วเหรอ
หวานแต่มันบ่ออก เสียดายเด้ เสียดายเด้จ้าพี่น้อง
มา
ไอคอคอไว้ อืม
อืม เบอร์ออกเถอะ
เธอต้มไม่สุก
โอ้ ไม่สุกได้ไงเธอ อย่ามา
เธอต้มบ่สุกคักๆมันบ่หลุดออกมา
โอ้โห อันนี้ ฉันลองเอามาแล้วฉันต้มเลยใส่เกลืออย่างดีค่ะ
โอ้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  โอ้
อืม เลือดเหนียว
เห็ดองตรงพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน
อืม
อืม อื
อืม
ม หวานมาก หวาน หวานแห้ง
หมดแห้งค่ะ
โอ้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 
โอ้ย
ฉันได้ไข่มันด้วยแหละ ใหญ่มาก
พวงไข่หมดเลย
แมน
มอมเล็ดเด้อ
มาจากพี่น้องจ๋าสักแต่ต้องการโอ้โหใหญ่ๆเลย
นั่นไม่ได้ อืมเฮ้อ
อื
เป็นแซ่บเนี่ย
ม หวาน กรุบกรุบ
อืม อืม
อืม
มึงอ่ะ
ครับ เชื่อเหรอวะ ก็จิ้มได้วะ
อืม
ฉันก็จิ้มได้วะ
อืม
อ๋อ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 
ก็ที่ว่ายังห่องเอียงเธอเขาจะว่าละ
เออวะเออขอโทษนะคะทุกคน
อืมอืม
มากินหอยด้วยกันนะคะ มันรุ่นจ้ะพี่น้องมันรุ่นอีหลีเด้เพราะว่า
กินหอยบำรุงหอยค่ะ
มันมันจิ้มออกยากจ้ะ อืม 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 อืม
อืม
เนาะ
อืมฮะ อืมอย่างนี้เธอ
จับ จับเหรอ
อร่อย
หอยยัง
ขอโทษค่ะ
อย่าห้อง พี่น้องสิให้
นี่ก็ ลืมตัวค่ะ เคี่ยวเนาะ <laughs> พี่น้องค่ะเฮ้เฮ้ เคี่ยวเนาะคนเคี่ยว อืมแบบ
โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้โห
อืม อืม
ออกนะ
พญาหอย
ออกนะนี่แมน
พญาหอยเด้อ
ออกได้นี่
อืม
เนี่ยพี่น้องโอ้โห
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก จะกิน
อืม
ได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหพญาหอย
พญาหอย มันเปลี่ยนว่าพญาหอยวะ
อืม อืม อืมแบบนี้
อืม เต็มปาก
เต็มปากเต็มคำค่ะ
อืม
มอมเล็ดมอมเล็ดค่ะ อืม
อืม
ยังหญิง
หัดขา
ใครตัวประหัดหอยเฮ้ยเด้อขา มาเด้อค่ะมาเด้อ อืม
อืมตัวใหญ่มาก อืม แซ่บเว้ย
เลือก
หวาน เอา
อืม เลือกคือหญิง
มันจิ้มมาได้ โอ้โอ้โอ้โห อืม อืม เอา ให้หน่อย
ให้หน่อยค่ะ ให้รีบค่ะมันจะบรีบด้วยค่ะปวดลูกปอกเฮ้ยโดนขาเฮ้
เดี๋ยวสดิ้ง
อืมไม่ได้หรอกค่ะแยง
เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ชอบ เราเป็นผู้หญิงเราต้องแบบ รักนวล
โอ้ยเป็นสีมีบักมัน <coughs> หำเขี้ยวหยกนะมันสิมักช้ำนั่น เออ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่หรอกอ้าพี่โดนขา
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห อู้
มาเด้อค่ะ
คือม่วนแถมมือนี่ออกหลายแห้งเนาะเธอว่าบ่
จ้ามาเด้อจ้าหอยหลนตวนจ้า
อืม อืมอืม
เลิก
นี่เป็นตัวยังไง
อืม เดี๋ยวมาเช็ดฉันเนี่ยหญิง
ฉันไม่ได้เช็ด
โอ้เธอนี่แม่ กินแล้วก็ไปเมืองเก่า เธอเนี่ย ลูกเต่าก็เต่าเดาดาก เดี๋ยวมาเช็ดฉัน เออเธอนี่
ฉันไม่ได้เช็ดฉันบายซื้อ
หมายมันถึงหมองเด้อ เด้อครับพี่
อืมอีกจะคำ แซ่บ อือหือ
ครับ
โอ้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  อุ๊ย
อืม ดูดิ
โอ้ย
เลิศขาเหยง
ออกอ่ะทำไม แทง มันไม่ออก
เลิศขาหญิง อืม
อืม
ใช่ค่ะ
บอกว่าให้รถเข้ามาเหิมอ่ะมันแสบเนาะ หลงลืมตัว
ครับ อืม ไปเสียว่าผู้ใดสิว่าอย่างไรก็ยากค่ะเคี่ยวเย็นหนึ่ง เฮ้ เคี่ยวเย็นหนึ่งค่ะ เรื่องนี้ก็จะมีตำสั่วใส่แซ่บๆค่ะ
หอยปังสามกิโลค่ะพี่น้องมีแต่หน่วยยังไง คือจัดเลย อ่ะ แซ่บ
สมบัติพระควรหญิงป่ะ
ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะผู้ใดมักหญิงเป็ดกับเบียร์ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์เห็นน้ำแน่ด้วยค่ะพี่น้องคะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาบอกว่ารักหญิงเป็ดนะคะ
และลัดค่ะ
เดี๋ยวหญิงเป็ดมีกำลังใจกับสิออกคลิปดูๆด้วยจ้าพี่น้องเอาละค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเฮ้เฮ้
สวัสดีค่ะ